โอ้ บ้านโป่งมืดตื้อเลย
บ้านโป่งบ้านโป่ง84สินค้าลง1กล่อง
บ้านโป่งรับทราบครับ
นี่ครับการเปลี่ยนแปลงของทางคู่มา พอเข้าบ้านโป่งปกติต้องวิ่งเส้นขวามือครับ ตอนนี้เลี้ยวซ้ายแล้ว เนี่ยเปลี่ยนครับเปลี่ยนมาวิ่งชัน ทางร่องแล้วครับ ปกติเราไปมั่วอยู่กับทางขึ้นครับ มารอบนี้ เปลี่ยนแนววิ่งแล้ว
บกล84เดินหน้าอยู่รถจากตรงทางข้ามไปชานชาลาเลยครับ
ทราบครับ
แล้วห่วงโยนฝั่งไหนวะเนี่ย
โอ้ไม่ต้องโยนอะไรไปโยนนู่นไม่ใช่เหรอ
เออใช่นี่หว่าลืม
<laughs> เอาแล้วบิ๊กจอร์ดสงสัยง่วงนอนครับบิ๊กจอร์ด
125
นี่ครับบ้านโป่ง ตอนนี้บ้านโป่งครับแล้วก็มีนั่นครับ มิสเตอร์ไตเติ้ลเสื้อสีชมพูนี่ครับนี่ ช่องบ้านโป่งสเตชัน
84ไหลไปก่อนครับพี่ไหลไปก่อนครับ ตรงทางข้ามเลยครับพี่จะพายไม่พอครับ
นี่ครับ
84หยุดพี่ได้ครับ ปกล84วิทยาผ่านซุ้มเดือดบ้านโป่งปิดชั้นเรียบร้อยเดี๋ยวเบี่ยงขวาไปทางร่องครับ
รับทราบครับ นี่ครับตอนนี้เราออกบ้านโป่งแล้วครับ แล้วก็เบี่ยงออกไป กลับไปวิ่ง ทางล่องที่ไม่ได้เทียบชาน นี่ครับ มา84รอบนี้ที่เปลี่ยนแปลงนะ วิ่งทางคู่
หนองประดูหนองประดู 80 บ้านโป่งครับ
ยาวมาเลย
ประดุกรับทราบ
<laughs> โอ้ยไอโอ้ยไอแล้วอ่ะ จอดโอ้ยโอ้ยแล้วครับจอด รอบนี้วิ่งทางคู่ตั้งแต่ชุมพรมาเลยครับ น่าจะไปสิ้นสุดที่นครปฐม ตั้งศูนย์ใหม่ ครับหนองประดุก ก็มาทางนี้เหมือนกันครับ
ไม่เลี้ยวไปดูแล้ว
ไม่มีเลี้ยวแล้วครับไม่มีเลี้ยวแล้วหนองประดุก กับหนองปลาดุกวิ่งทางใหม่เหมือนกันแล้วครับทางคู่เหมือนกันนี่ครับที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ครับ แล้วก็มีจะเป็นขบวน356หรือเปล่า ครับ
ตามที่ไม่ เดี๋ยวคว้าไม่ติด
เกือบคว้าไม่ติดอ่ะ
คว้าไม่ติดเลยนะ
ครับตอนนี้เราก็วิ่งทางคู่กันมายาวๆไปเลยครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ ขอบคุณครับ
แหมกระจกเจอเป็นลายตอนนี้ จนถึงนครปฐมแล้วก็จะเบี่ยง
แล้วทำไมไม่ตั้งตรงๆ ถือตรงๆ
มันไม่ทันมันเมื่อย <laughs> พอถือแบบนี้มันเหมือนบิดตัวอยู่ถือแบบนี้มัน ชินดิโอ้แต่กระจกสกปรก บรรยากาศเช้าๆก่อนเข้านครปฐม
กลุ้มใจจริงๆรัก จริงๆก็ไม่สน
เพลงสมัยไหนนี่
เรา มันคนจน แต่หน้ามน เลยไม่มอง
ถ่าแดบ ถ่าแดบถ่าแดบแดบแดบ
กลุ้ม
ครับ
ใจอีกแล้วน้องแก้ว ของพี่ เราวิ่งทางโน้นแล้วก็ไปเบี่ยงเข้านี้ตรงโน้น
นี่ครับ ปกติจะต้องมาเบี่ยงตรงนี้ครับ
หมดแล้วเก็บแล้ว ไม่รับหัวพอเลิก กลับบ้านนอน
นี่ครับเราวิ่งยาวๆกันเข้านครปฐมเลยครับไม่มีเบี่ยงแล้ว ดูนะครับของเดิมจะวิ่งตรงนี้ครับนี่เบี่ยงตรงนี้ นี่ แล้วก็มาเข้าเส้นนี้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องเข้าแล้วครับ วิ่งตรงๆกันมาเลย ตอนนี้ที่ใช้ได้จริงก็จาก ชุมพรมาเลยครับ
เข้า
ชุมพรถึงนครปฐมเลย
สี่เข้าทางล่องรับทราบ
นครปฐมนครปฐม84สินค้าลงหนึ่งกล่อง
โอ้แมลงเต็มกระจกเลยครับรถวิ่งไม่สามารถลงไปเช็ดได้ การเปลี่ยนแปลงครับ แต่ขากลับอาจจะต้องมาเลี้ยวตรงอันนี้ นี่ครับขากลับ ตอน 83 จะต้องมาเลี้ยวอันนี้ไปวิ่งทางขึ้น
มีเลี้ยวแล้วเราก็เข้าเลย ใช่ปะโอ้ไม่ใช่ดีกว่ารถทำ กับจวง
แน่ถึงแล้วนี่ครับเราวิ่งถึงเส้นนี้กันเลย
จอดรถจากต้อ
สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
นี่ครับ
ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นและลงที่สถานีนครปฐม
ผมก็จบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เพราะว่าให้ดูแค่ช่วง
ที่นำติดตัวมา
ที่ว่าเปลี่ยนแปลงน
ขึ้นและลงิให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ
ดหนึ่ง ช่วงนครปฐมครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่
ขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 ตามกำหนดเวลาแล้วออกจากสถานีนครปฐม 5:54 น.ขณะนี้จอดรอเวลาออกค่ะ